องค์ดำแสนจึงได้ออกตามหาพระชายานาฤมาศอย่างพลิกผืนฟ้าและแผ่นดิน แต่ทำอย่างไรก็ไม่พบเลยครับ พระองค์จึงทรงระลึกรู้ตัวได้ว่า พระองค์ได้ทำหัวใจของพระองค์สูญหายไปด้วยตัวเอง ก็ได้แต่โทษตัวเองและเศร้าโศกเสียใจ ก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าพญานาคเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของชาวอีสานกัน เนื่องจากชาวบ้านในแถบนั้นต่างก็ให้ความศรัทธาและความเคารพบูชากันอยู่มากทีเดียวครับ แต่ท่านพญานาคที่พี่หมีกำลังจะกล่าวถึงในวันนี้ไม่ได้อาศัยอยู่ในแถบอีสานแต่อย่างใดครับ พญาดำแสนศิริจันทรานาคราชเป็นพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ที่อาศัยอยู่ในวังบาดาลทางตอนใต้ของไทยในแถบทะเลอันดามันของเรานี่เองครับ ท่านเป็นหนึ่งในเก้านาคาธิบดีผู้กล้าหาญว่ากันว่าครั้งหนึ่งท่านได้ต่อสู้กับพญาครุฑจนได้รับชัยชนะด้วยนะครับ พญาดำแสนสิริจันทรานาคราชหรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากกันว่าองค์ดำแสนนั่นแหละครับ องค์ดำแสนเป็นพระราชโอรสในพระศรีสัตนคราช พญานาคผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกครองในแถบฝั่งโขงในประเทศลาวเพื่อนบ้านเรานี่เองครับ เชื่อกันว่าองค์ดำแสนเป็นพญานาคในตระกูลกันหาโคตมะ ซึ่งในบรรดาเหล่าตระกูลต่างๆของเหล่าพญานาคจะเป็นที่ทราบกันดีว่า ลักษณะภายนอกของพญานาคในตระกูลนี้จะดูเกรี้ยวกราดและดุดันมากทีเดียวครับ เนื่องจากเป็นพญานาคที่มีความเชี่ยวชาญด้านการรบ จึงดูแข็งแกร่งเหมือนกับเหล่าทหารกล้านั่นเองครับ แต่ถึงแม้ลักษณะภายนอกของพญานาคในตระกูลนี้จะดูขัดตาต่อเหล่าพญานาคในตระกูลอื่นๆไปบ้าง แต่ก็เป็นพญานาคที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีจิตใจงดงามมากทีเดียวครับ ซึ่งองค์ดำแสนนอกจากจะเป็นพญานาคหนุ่มรูปงามแล้ว ยังมีนิสัยอบอ้อมอารี ว่ากันว่าพระองค์มีอายุกว่า เก้าหมื่น ปีมนุษย์มาแล้วครับ เป็นพญานาคที่มีผิวกายเป็นสีดำ มีความเฉลียวฉลาด เชี่ยวชาญทางด้านวิชามนตรา และศาสตราวุธการต่อสู้ ด้วยความสามารถรอบด้าน จากความแตกฉานในวิชาในทุกแขนงขององค์ดำแสน จึงทำให้ได้รับการไว้วางใจเป็นราชทูตแห่งวังบาดาล โดยมีหน้าที่เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพญาอนันตนาคราช ผู้เป็นราชาแห่งนาคในตระกูลวิรูปักษ์ ราชาผู้ครองวังบาดาลอัลโหฐานนั่นเองครับ ฝ่ายพญาอนันตนาคราชเองเมื่อได้เห็นความสามารถขององค์ดำแสนแล้ว ก็ได้ชื่นชมความเฉลียวฉลาดขององค์ดำแสนเป็นอย่างมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้มีกองกำลังของเหล่าพญาครุฑยกทัพมาลุกรานวังบาดาลของพระองค์ พญาอนันตนาคราชจึงได้มอบหอกสีอนันตเศรษฐ์ให้กับองค์ดำแสน เพื่อนำไปใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้กับกองทัพพญาครุฑนั่นเองครับ โดยความสามารถของหอกอนันตเศรษฐ์ที่ว่านี้คือ สามารถกระจายตัวออกเป็นพันๆเล่ม พุ่งเข้าแทงศัตรูจนหมดสิ้นครับ ก็โดยความเชี่ยวชาญด้านการรบและความแตกฉานแห่งศาสตร์วิชาขององค์ดำแสน จึงทำให้ได้รับชัยชนะเหนือกองกำลังพญาครุฑในครั้งนี้จนได้ครับ หลังจากการรบเสร็จสิ้น องค์ดำแสนก็ได้เข้ายึดสมบัติพระสถานของเหล่าพญาครุฑแล้วนำไปมอบให้เป็นของกำนันแด่พญาอนันตนาคราชครับ ฝ่ายพญาอนันตนาคราชก็ได้ผูกสัมพันธไมตรีกับ ด้วยการยกพระนางมณีนฤมาศบุตรสาวของตน ผู้มีสิริโฉมงดงามมากให้กับองค์ดำแสนนับแต่นั้นมาครับ ซึ่งวีรกรรมขององค์ดำแสนได้เป็นที่เลื่องลือแก่เหล่าพญานาคทั้งหลายเป็นอย่างมาก จึงได้มีการจัดพิธีปราบดาภิเษกนาคาธิบดีหนึ่งในเก้ากษัตริย์นาคราชผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นครับ พระนางมณีนฤมาศหรือพระนางมณีจันทรามนตราวิชุรามณีนฤมาศเป็นพระมเหสีคู่บุญเคียงบ่าเคียงไหล่กับองค์ดำแสนมาอย่างยาวนานครับ ซึ่งการถือกำเนิดของพระนางมณีนฤมาศนี้ก็มีที่มาที่ไปน่ามหัศจรรย์ทีเดียวครับ โดยพระนางมณีนฤมาศเป็นธิดาแห่งพญาอนันตนาคราชที่เกิดจากบัวนฤมาศอันเป็นบัววิเศษที่พระราหูคายออกมาจากการกลืนเข้าไปนั่นเองครับ ว่ากันว่าบัวนฤมาศเป็นบัววิเศษเป็นฐานประทับของพระแม่ลักษมีที่พระมารดาของพระนางได้กลืนเข้าไป เหตุก็เพราะทำยังไงราชบุตรีในครรภ์ก็ไม่ยอมมาจุติเกิดสักทีครับ หลังจากที่กลืนบัวนฤมาศเข้าไปแล้วก็เกิดอาเพศ เกิดราหูอมจันทราทำให้พระมหาเทวีและลูกในครรภ์สิ้นพระชนม์ทันทีครับ ภายหลังราหูได้เกิดความทรมานด้วยพลานุภาพของพระมหาเทวี องค์อสุรินราหูจึงได้คายพระนางออกมาพร้อมกับบัวนฤมาศ หลังจากนั้นจอมมหาเวททั้งสี่อันได้แก่พญาอนันตนาคราช พญาภุชงค์ พญาเวทัตสี และพญาเพชรพัฒนาคราช ก็ได้ลดน้ำทิพมนต์ลงบนบัวนฤมาศทำให้บัวเปล่งแสงสว่างจ้ากลายเป็นธิดาพญานาค ซึ่งก็ได้ตั้งชื่อว่ามณีนฤมาศเทวีนั่นเองครับ ภายหลังพญาเวทัตสีได้ขอพระธิดาน้อยมณีนฤมาศไปเลี้ยงดู และถ่ายทอดวิชาความรู้ให้พระธิดาน้อยจนเกิดความแก่กล้า ซึ่งพญาเวทัตสีก็ได้ชุบเลี้ยงพระธิดาจนเติบใหญ่ เป็นนาคินีผู้มีสิริโฉมงดงาม และแก่กล้าวิชาอาคมเป็นอย่างมากครับ ก็เรียกได้ว่าทั้งเก่งและสวยเลยทีเดียวครับ ต่อมาพระยาอนันตนาคราช ผู้เป็นบิดาแท้ๆของพระนางมณีนฤมาศจึงได้ยกพระนางให้เป็นพระมเหสีขององค์ดำแสน เพื่อสร้างสัมพันธไมตรีนั่นเองครับ ภายหลังที่จัดพิธีปราบดาภิเษกแล้ว พระนางมณีนฤมาศก็ได้ชื่อว่า พระนางมณีจันทรามนตราวิชุรามณีนฤมาศนั่นเองครับ ทั้งคู่อยู่ครองบารมีกันมาอย่างยาวนานจนกระทั่งวันหนึ่ง พระนางมณีนฤมาศผู้เป็นมเหสี เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ เนื่องจากทุกครั้งที่พระองค์ดำแสนเดินทางไปรบยังหัวเมืองต่างๆ ก็มักได้พระธิดาแห่งเมืองน้อยใหญ่นั้นมาเป็นพระสนม ก็โดยเหตุผลด้านสัมพันธไมตรีนั่นเองครับ จนกระทั่งพระนางมณีรฤมาศทนไม่ไหว จึงได้หนีพระองค์ดำแสนไป ซึ่งก็ได้อธิษฐานจิตถอนความรักปรารถนา โดยลั่นวาจาไว้ว่า หากปรารถนาจะมีรักก็ขอดำรงคงมั่นเพียงรักเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นพระนางก็มาจุติเกิดในเมืองมนุษย์ เพื่อจะบำเพ็ญธรรมนั่นเองครับ ฝ่ายพระองค์ดำแสนทราบว่าพระชายาหนีไปจากพระองค์แล้ว ด้วยความรักและความสำนึกผิดในการรับพระธิดาจากเมืองต่างๆมาเป็นเมีย เพราะเหตุความกระหายที่จะรวมหัวเมืองต่างๆมาเป็นอาณานิคมนั้น องค์ดำแสนจึงได้ออกตามหาพระชายานฤมาศอย่างพลิกผืนฟ้าและแผ่นดิน แต่ทำอย่างไรก็ไม่พบเลยครับ พระองค์จึงทรงระลึกรู้ตัวได้ว่าพระองค์ได้ทำหัวใจของพระองค์สูญหายไปด้วยตัวเอง ก็ได้แต่โทษตัวเองและเศร้าโศกเสียใจ ภายหลังพญาเพชรพัฒนาคราช นาคาผู้เป็นพี่ชายของพระนางมณีนฤมาศได้มาพบตัวพระนางในภพภูมิของชาติมนุษย์ จึงได้บอกเรื่องราวการตามหาของพระองค์ดำแสนว่า พระองค์ประสงค์ที่จะพบเจอกันอีกสักครั้ง เพื่อขอโอกาสที่จะทำให้รักของพระองค์และพระนางเป็นดังรักแท้ตามประสงค์ของพระนาง ด้วยพญาดำแสนณตอนนี้ท่านทรงรู้ตัวด้วยตัวของท่านเองแล้วว่าสิ่งใดเป็นที่สุดแห่งหัวใจ เป็นลมหายใจของพระองค์เอง นับจากเสียพระชายาไปท่านทรงเก็บองค์บำเพ็ญพรตพร้อมทั้งตามหาและได้หยุดล่าหัวเมืองยุติการรับราชธิดาในเมืองน้อยใหญ่ทั้งหมดแล้ว ในครั้งนั้นองค์ดำแสนก็ได้นิมิตเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดครับ จึงได้เดินทางมาหาพระชายานฤมาศเพื่อขอโอกาสและเริ่มต้นชีวิตใหม่ครั้ง ฝ่ายพระชายานั้นแน่วแน่และอดทนในศีลธรรม จึงไม่รื้อฟื้นสานสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่องค์ดำแสนก็ไม่ได้ละสายตาจากพระชายาไปแต่อย่างใดครับ คอยปกป้องคุ้มครองและติดตามไปด้วยในทุกๆที่ เมื่อกาลเวลาล่วงเลยไป องค์ดำแสนที่ครองราชสมบัติณวังบาดาลมาอย่างยาวนานนั้น ก็ได้เกิดความเบื่อหน่าย จึงได้สละราชสมบัติต่อให้โอรสสืบสานต่อไปครับ หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้นำหอกศรีอนันตเศรษฐ์ที่รับพระประทานจากพญาอนันตนาคราชนั้นไปทำลายที่หน้าผา โดยได้ทำลายให้เป็นผุยผงกระจายไปทั่วทั้งทะเล แต่ด้วยอานุภาพของหอกที่หล่อจากบุญญาธิการของพญาอนันตนาคราชนั้น ทำให้ผงของหอกนั้นมีสีเทามันวาว ขยายแผ่ปริมาณออกไปอย่างอนันต์ และกระจายไปทั้งสองทิศ โดยว่ากันว่าในทิศทางแรกได้ไหลไปตามน้ำและไปรวมกันอยู่ตามชายฝั่งของเกาะหนึ่งไม่ไกลจากวังบาดาลของพระองค์ ซึ่งต่อมาก็มีคนมาอาศัยในเกาะนี้ และได้ขุดเจอผงแร่ที่เกิดจากหอกอนันตเศรษฐ์ที่เป็นเกล็ดประกายใส ภายหลังจึงเรียกผงแร่นี้ว่าแร่ดีบุก ซึ่งเป็นเหมือนก้อนเกล็ดเม็ดเล็กๆที่กระจายตัวไปจนเต็มทั่วทั้งเกาะ ชาวบ้านจึงเรียกเกาะนี้ว่าเกาะภูเกร็ด ซึ่งต่อมาเพี้ยนไปเป็นเกาะภูเก็ตนั่นเองครับ ส่วนที่ทางที่สอง ผงสีอนันตเศรษฐ์ได้ลอยน้ำไปทางทิศเหนือ ซึ่งไปรวมตัวยังชายฝั่งอันดามันกลายเป็นแร่ใส ต่อมาชาวบ้านได้ไปตั้งรกรากที่นั่น และได้นำเอาผงแร่ที่เกิดจากหอกสีอนันตเศรษฐ์นั้นมาสร้างเป็นวัตถุต่างๆ ซึ่งแร่ที่ว่านี้ก็ได้ขยายตัวออกอย่างไม่จำกัด ยิ่งนำไปใช้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเพิ่มปริมาณมากขึ้น จนเอ่อนองเต็มพื้นที่รอบชายฝั่ง ชาวบ้านจึงเรียกพื้นที่เมืองนั้นว่าแร่นอง หรือเมืองแร่นอง และเพี้ยนมาเป็นเมืองระนองในปัจจุบันนั่นเองครับ ฝ่ายองค์ดำแสนหลังจากที่ทำลายหอกสีอนันตเศรษฐ์แล้ว ก็ทรงเก็บตัวเข้าบำเพ็ญตน และเฝ้าคอยคุ้มครองดูแลพระชายานฤมาศไม่ห่างสายตานับตั้งแต่นั้นมาครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องราวความรักแท้ของพญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ในน่านน้ำทะเลใต้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่หมีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่หมีและรายการสู่ตำนานต้องขอตัวก่อน